นักดนตรีบำบัด อาชีพนี้มักจะใช้กิจกรรมทางดนตรีทำหน้าที่บำบัดและฟื้นฟูร่างกายและจิตใจของผู้รับบริการ โดยจะออกแบบวิธีการรักษาร่วมกับวิชาชีพอื่น ซึ่งสายงานที่จะประกอบอาชีพนี้ได้นั้นก็คือ นักดนตรีบำบัด ครูสอนดนตรี นักดนตรีทั่วไป นักกิจกรรมบำบัด นักจิตวิทยา โดยมีข้อดีคือจะเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น และได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์จากความเครียดหรืออาการเจ็บป่วย แต่ก็จะต้องใช้ความอดทนอย่างสูง เพราะต้องรับกับอารมณ์ของผู้ที่เข้ารับการบำบัด คุณสมบัติที่จะต้องมี ควรจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความคิดสร้างสรรค์ พลิกแพลงไอเดียให้เข้ากับสถานการณ์ และจะต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ส่วนทักษะที่ควรมี แน่นอนจะต้องมีทักษะทางด้านดนตรี รวมถึงทักษะในการสื่อสาร และทักษะในการบำบัดจัดการทางด้านอารมณ์สำหรับเส้นทางการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาจะจบสายไหนมาก็ได้ แต่ควรมีทักษะความถนัดทางดนตรี และศึกษาปริญญาตรีต่อ ในคณะที่มีสาขาด้านดุริยางคศาสตร์ หรือดนตรีสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง จากนั้นควรศึกษาต่อทางด้านดนตรีบำบัด ตามสถาบันที่เปิดการสอนทั้งในและต่างประเทศ